สีสันวันต่อต้านยาเสพติดโลก นักเรียนโคราชไม่เอายาเสพติด สุดฮา ชั้น ป.ห้า แก๊งเหล้าขาว เดินขบวนในสภาพเมาเหล้าขาว เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สีสันวันต่อต้านยาเสพติดโลก ที่อำเภอบัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา โรงเรียนบัวใหญ่วิทยาได้จัดกิจกรรมให้เด็กนักเรียนประถมศึกษา และมัธยมศึกษาตอนต้นกว่า หนึ่งพัน คน ได้เดินขบวนไปตามถนนตัวเมืองอำเภอบัวใหญ่ เพื่อรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด สร้างจิตสำนึก ตั้งแต่วัยเด็กให้รู้จักพิษภัยผลเสียของยาเสพติด และไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดโดยเด็ดขาด ซึ่งบรรยากาศการเดินขบวนก็มีสีสันที่สร้างเสียงหัวเราะและสนุกสนาน ให้แง่คิดมุมมองต่างๆเกี่ยวกับพิษภัยของยาเสพติดหลายอย่าง โดยเฉพาะเด็กนักเรียนชั้น ป.ห้า ที่พากันแต่งกายเสมือนคนติดเหล้าขาว สภาพเนื้อตัวมอมแมม ทรงผมยาวรุงรังพร้อมถือขวดเหล้าขาวของเลียนแบบเพื่อยกดื่ม เหมือนสภาพคนติดเหล้าขาว เมาแอเดินโซซัดโซเซ เป็นกุศโลบายที่เด็กๆสะท้อนภาพให้เห็นผลเสียและผลร้ายของคนติดยาเสพติด เมื่อเติบโตเป็นผู้ใหญ่จะไม่ยอมตกเป็นทาสของยาเสพติด ขณะเดียวกันยังมีสีสันที่สะท้อนภาพผลเสียรุนแรงของผู้ที่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดก็คือต้องถูกจับกุมดำเนินคดีเข้าไปอยู่ในห้องคุมขัง รวมถึงการประกาศยืนยัน พวกเราไม่เอายาเสพติด ไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดทุกชนิด ถือเป็นกิจกรรมดีๆ ที่หน่วยงานภาครัฐและเอกชน ให้ความสำคัญกับเด็กเยาวชน เพื่อเป็นการปลูกฝังสร้างจิตสำนึก ตั้งแต่ในวัยเด็กวัยเรียน ไม่ยอมตกเป็นเหยื่อของยาเสพติดโดยเด็ดขาด ซึ่งการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ก็ได้รับความร่วมมือจากสถานีตำรวจภูธรบัวใหญ่ และอำเภอบัวใหญ่ รวมไปถึงโรงเรียนบัวใหญ่วิทยาที่ได้จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้เกิดขึ้น ให้ประโยชน์ต่อสังคมและเด็กๆนั่นเอง
ในส่วนของโรงเรียนซึ่งถือว่าเป็นสถานที่ศึกษาให้ความรู้แก่เด็กนักเรียน หน้าที่ของเราส่วนหนึ่งก็คือการให้ความรู้ที่ถูกต้องกับนักเรียน เพื่อให้เป็นเกราะคุ้มครองเด็ก ห่างไกลจากยาเสพติดให้เขาตระหนักถึงว่า ภัยจากยาเสพติดนั้นมีผลกระทบต่อ ภัยความปลอดภัยของเขาจึงได้จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่โรงเรียนบัวใหญ่วิทยาครับอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมาครับเราได้จัดกิจกรรมต่อต้านยาเสพติดครับเนื่องในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนวันต่อต้านยาเสพติดโลกนะครับซึ่งประกอบด้วยภาคส่วนราชการนะครับทั้งภาครัฐภาคเอกชนทั้งท้องที่ท้องถิ่นภาคโรงเรียนนะครับ ภาคประชาชนได้ร่วมกันจัดกิจกรรมเพื่อสร้างความตระหนักนะครับแสดงสัญลักษณ์ของการ รวมใจกันสร้างพลังที่จะต่อต้านยาเสพติดครับซึ่งเป็นปัญหาสำคัญของประเทศและระดับโลกนะครับซึ่งหวังว่าวันนี้จะเป็นก้าวต่อไปในการที่จะปลุกจิตสำนึกปลุกความตระหนัก ปลุกความสำคัญความรู้นะครับแล้วก็การมีส่วนร่วมในการที่จะป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดครับ
ของเทศบาลเมืองบัวใหญ่นั้นเราตระหนักเสมอในเรื่องของยาเสพติดอยากจะให้มันหมดไปแต่มันเป็นไปไม่ได้ค่อยเป็นค่อยไปก็ได้ร่วมมือกับท่านนายอำเภอท่านผู้กำกับแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดูแลกันตลอดเวลาหาวิธีที่จะบรรเทาบรรเทาแล้วก็หมดไปในอนาคตอันอันใกล้นี้เพราะว่านโยบายภาครัฐนั้นนโยบายของรัฐบาลกลางก็มีนโยบายที่จะไม่ให้มียาเสพติดเพราะฉะนั้นเราต้องสนองนโยบายที่สำคัญถ้าไม่ติดยาเสพติดแล้วอะไรก็จะดีทั้งหมดเลยค่ะ มีความตั้งใจนะคะที่จะทำให้หมดไปค่ะร่วมมือร่วมใจทุกภาคส่วนนะคะ
ในส่วนของสถานีตำรวจภูธรบัวใหญ่นะครับ เราก็ได้มีการเอ็กซเรย์พื้นที่ค้นหาผู้เสพผู้ค้านะครับนำผู้เสพเข้าสู่กระบวนการบำบัดฟื้นฟู ส่วนผู้ค้าก็จับกุมดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ ก็อยากให้ ภาครัฐที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับกฎหมายบทลงโทษให้ทบทวนนะครับ ถ้าผู้เสพเสพแล้วเสพอีกจับแล้วจับอีกก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมก็ควรจะเพิ่มโทษครับ ครับ
นันทวัฒน์ อุ่มพิมายทีมข่าว News24 รายงาน